สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ บ่ายนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย หรือใครนะคะ อยากสมัครสมาชิกนะมี ห้าสิบบาท แปดสิบบาท และ หนึ่งร้อยบาทนะคะ สมัครแล้วอย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะ ใครจะฝากถวายดอกบัวให้พระแม่ลักษมีรอบวันที่ สิบห้า นะคะ มีนานี้ ทักทางไลน์นะ ใครจะร่วมบุญนะคะ เอ่อ บริจาคอาหารนะคะ ตามกำลังศรัทธานะคะ ทักได้ทางไลน์เช่นกันนะคะ แจกวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด มีนานี้นะ เริ่มเลยนะคะ ชัดเจนหน่อยเถอะ ฉันอยากให้เธอชัดเจนกับฉันหน่อย เธอรู้ไหมว่าฉันเนี่ยรักเธอมากกว่าที่เธอรู้อีกนะ ไม่รู้ว่าเธอจะรู้หรือเปล่าว่าฉันรู้สึกกับเธอมากแค่ไหน ฉันอยากจูบเธอมากๆ อยากกอดเธอมากๆ แต่เธอไม่แสดงออกเลยว่าเธอรู้สึกยังไง เธอเหมือนมนุษย์เย็นชา เหมือนคนเย็นชา บางทีฉันก็ไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ ฉันอยากจะบอกเธอว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ฉันจะกล้าพูดความรู้สึกขนาดเนี้ย แต่เพราะฉันคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฉันน่ะ มันคือการได้พบเธอ ก็เลยเลือกที่จะยอมทำตามหัวใจตัวเอง ฉันน่ะชอบรอยยิ้มของเธอมากๆเลยนะ ชอบที่เธอยิ้ม ชอบที่เธอสื่อสาร และฉันอยากให้เธอเชื่อใจฉัน เหมือนที่ฉันก็พยายามจะเชื่อใจเธอ แต่ฉันไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ ฉันอยากให้เราเรียนรู้กันไปก่อน เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ คำว่าเรียนรู้เนี่ยมันอาจจะดูเป็นคำที่เธออาจจะแบบไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่ แต่ฉันพูดจริงๆนะ ฉันอยากเรียนรู้เธอไปเรื่อยๆจริงๆ ไม่รู้หรอกว่าเธอจะเข้าใจไหม หรือยังไง แต่ฉันน่ะไม่สามารถ move on ไปไหนจากเธอได้เลยนะ มันก็ยังวนเวียนอยู่ที่เดิมซ้ำๆ วนเวียนอยู่กับคนเดิมๆซ้ำๆ อาจจะเป็นเพราะว่าฉันเป็นคนรักเดียวใจเดียวก็ได้อะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะ move on จากเธอไปไหนได้ และเธอก็คือความน่ารัก เธอคือคนน่ารักนะ ไอ้ความน่ารักของเธอเนี่ยแหละ มันคือจุดดึงดูด มันคือสิ่งที่ทำให้ฉันเนี่ยไม่สามารถไปไหนได้จริงๆ ก็ตกหลุมรักอยู่เงี้ย ตกหลุมรักแล้วตกหลุมรักอีก วนไปวนมาอยู่กับคนเดิมๆ แค่รอยยิ้มของเธอ แค่เห็นรอยยิ้มของเธออะ มันก็รู้สึกว่าอุ๊ย น่ารักมากอะ น่ารักจนจะแบบทำใจไม่ไหว อดใจไม่ไหว เราไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลยนะ นอกจากเธอคนเดียว มันมีแค่เธอคนเดียวจริงๆ ที่ทำให้ฉันรู้สึกได้ เธออย่าคิดมากเลย ว่าฉันจะไปสนใจใคร ฉันไม่สนใจใครเลยนะ นอกจากเธอ อยากให้เธอรู้ว่าเธอยังคือความรักของฉันเสมอ คือสิ่งงดงาม คือเรื่องราวดีๆ คือของขวัญในชีวิตของฉัน แม้ว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะมีความรักเท่าไหร่ เพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้เหมาะสมกันในหลายๆเรื่อง แต่รอหน่อยนะ ไม่ได้ ไม่ได้พูดให้รอแบบไม่มีจุดหมายนะ สำหรับฉันน่ะ มันไม่ได้นานขนาดนั้น แต่รู้แหละว่าคนรออ่ะ มันก็คงจะแบบรู้สึกไม่ดีแหละ แต่ฉันก็อยากจะบอกเธอว่ารอหน่อยได้ไหม ไม่ใช่ว่าฉันไม่คิดถึงเธอนะ คิดถึง แต่ขอเวลาสร้างตัว ขอเวลาพัฒนาตัวเอง ขอเวลาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีกว่านี้ก่อน ฉันก็มีเหตุผลของฉัน และฉันก็หวังว่าเธอจะเข้าใจในเหตุผลของฉันเช่นกัน เธอก็ขยันมาอ่อยขนาดนี้ แล้วฉันจะไปไหนได้ แล้วฉันจะเปิดใจให้ใครได้ อย่าคิดมาก อย่ากังวลใจเลย ที่ให้รอเนี่ยไม่ใช่เพราะมีใคร แต่เพียงว่ากำลังพัฒนาตัวเองและทำตัวเองให้ดีขึ้นก่อน เพราะว่าฉันอยากให้เธอเนี่ยมีวันที่ดี แล้วก็อยากให้เธอเนี่ยรู้สึกภูมิใจ ที่วันหนึ่งเราจะได้อยู่เคียงข้างกัน ฉันน่ะอยากดูแลเธอมากๆเลยนะ ถึงบอกไงว่าความรักครั้งเนี้ย ความสัมพันธ์เนี้ย ฉันไม่ได้เล่น แต่ฉันเอาจริง อยากให้เธอเนี่ยมาร่วมนับหนึ่งด้วยกัน เรามาเริ่มต้นนับหนึ่งด้วยกันนะ เริ่มต้นในรูปแบบของความรักที่มั่นคงขึ้น เธอรู้ไหมว่าการเจอกันน่ะ สำหรับฉันน่ะมันสำคัญมากๆเลยนะ การที่ได้มาเจอเธออะ มันเหมือนของขวัญ มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันเองเนี่ยก็ส่องดูเธออยู่ตลอด ส่องจนจะแบบ ไม่รู้อะ คือแบบ รู้แหละว่าส่องไปก็เท่านั้น แต่ว่าก็อยากส่อง เพราะว่าอยากได้กำลังใจ แค่เห็นรูปเธอฉันก็มีกำลังใจละ เธอทำให้ฉันเนี่ยอยากเป็นคนที่ดีขึ้น มากๆ อย่างที่ฉันบอกว่าฉันน่ะพอแล้ว ฉันหยุดที่เธอแล้วแน่นอน แต่ว่าตอนเนี้ยขอเวลาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้หน่อย แล้วเธอล่ะ เธอรักคนอื่นไปแล้วแล้วหรือยัง เธอรักคนอื่นไปหรือเปล่า ช่วยรอฉันหน่อยนะ ถ้าเธอยังไม่มีใคร นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ เออ ธาตุลมเมถุนตุลกุม ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมเมถุนตุลกุม เลขสิบ เลขเจ็ดนะคะ เลขสิบนะคะ เลขสาม เลขสิบสาม เลขเจ็ด เลขเจ็ดสิบเจ็ด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูชื่อเล่นชื่อจริงนะคะ นามแฝง Facebook ไอ จี ของเขาหรือว่าของคุณนะคะ บางคนชอบทานไอศกรีมรสสตรอเบอรี่นะเนี่ย หรือว่าชอบกินนมเย็น ชอบกินของหวาน ชอบกินของเย็นนะคะ เอ่อ มีตัว M มีตัว W ตัว C ตัว I ตัว H ตัว M ตัว W ตัว U แล้วก็ตัว U วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันศุกร์ วันจันทร์ วันอังคารนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครจะฝากถวายดอกบัวนะคะ ทักทางไลน์นะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ